สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่ พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่ร่วมรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้น มีชีวิต มีลมหายใจสามารถประกอบคุณงามความดีอามานอิบาดะห์ต่อพระองค์สามารถปฏิบัติตามแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาห์เราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเนียมัตต่างๆความโปรดปรานต่างๆที่พระองค์นั้นได้ทรงมอบให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น สุขภาพที่แข็งแรง ลมหายใจ การเป็นอยู่ครอบครัวทรัพย์สินเงินทองต่างๆนานาและอื่นๆอีกมากมายที่พระองค์นั้นได้ทรงมอบให้กับพวกเรา ที่เป็น สิ่งอำนวยความสะดวก ในการใช้ชีวิต ของมุมินผู้ศรัทธาอย่างพวกเราเราต้องขอบคุณ ต่อเนียมัตต่างๆเหล่านี้ อัลฮัมดุลิลละห์ เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สู่การ เรียนรู้ชั่วโมงแห่งการศึกษาเล่าเรียนทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกัน เราสามารถ เพิ่มพูนความรู้ของเรา สามารถกระตุ้นตัวเอง ให้มีความ อยากที่จะศึกษาเล่าเรียนความเข้า ให้มีความเข้าใจในเรื่องราวของอัลอิสลาม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวของอัลอิสลามได้ ซึ่ง ในขณะนี้เนี่ยเรา อาจจะอยู่ในช่วงแห่งบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับพวกเราได้ทรงส่งลงมาให้กับพวกเราเนี่ย เป็นบททดสอบ แต่ ในแต่ละบททดสอบนั้นมันมีฮิกมะห์ สิ่งดีงามที่ซ่อนอยู่ในนั้น มันมีสิ่งที่ว่า สำหรับบรรดาผู้ที่อดทน สำหรับบรรดาผู้ที่ยอมรับและอดทน แน่นอนมันมีสิ่งที่รอเขาอยู่ มันมีผลตอบแทนรอ สำหรับบรรดาผู้ที่อดทนดังนั้น ถ้าหากเราอดทน เรายอมรับและเราอดทนยอมที่จะฝ่าฟันกับบททดสอบไม่ว่าจะบทเป็นบททดสอบใดก็แล้วแต่ อย่างที่ผมได้บอกกับท่านพี่น้องไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีฮิกมะห์ซ่อนอยู่มันมีสิ่งดีงามวิทยาปัญญาซ่อนอยู่ในแต่ละบททดสอบดังนั้นหากเราอดทน เราสามารถที่จะ พบกับสิ่งดีงามความสำเร็จ ซึ่งเรานั้นไม่สามารถคาดคิดได้ แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยกับสถานการณ์ ที่เรานั้นได้พบอยู่ในขณะนี้เรายังสามารถเรียนรู้เรื่องราวของอัลอิสลามได้ เรายังสามารถเพิ่มพูน ความรู้ในตัวของเราเพิ่มความเข้าใจ เรายังสามารถปฏิบัติคุณงามความดีได้ ดังนั้นเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เราจึงมา เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ซึ่งในวันนี้ ในหัวข้อที่เราจะเรียนนั้นก็คือดุอาในชีวิตประจำวัน บทดุอาบทรำลึก ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแต่ละ กิจวัตรประจำวันของเรา ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์เรามีแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นได้ ทำไว้เป็นแบบอย่างท่านนั้นได้พูดส่งเสริมให้เรานั้นได้กล่าวในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละกิจวัตรประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการนอนการกิน ในยามเช้าในยามเย็น ในขณะขึ้นรถในขณะออกจากบ้านในขณะที่เรานั้นเข้าบ้าน ในขณะออกจากเดินทางเรากลับ กลับจากการเดินทาง และยังมี ดุอาอีกมากมาย ซึ่งอินชาอัลลอฮ์เราจะมานำเรียนกันท่านพี่น้องเป็นตอนๆเป็นช่วงๆอินชาอัลลอฮ์ ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ ดุอาที่เรานั้นจะมาเรียนรู้กัน สิ่งหนึ่งที่เป็น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เรานั้นได้ปฏิบัติได้ทำให้เรานั้นได้กล่าว วันนี้นั้น นั่นก็คือเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ย นอนหลับ และและเขานั้นได้ฝัน ซึ่งเมื่อเราบอกถึงความฝันแล้วเนี่ยมันมีทั้ง สิ่งที่เรียกว่าฝันดี สิ่งที่เราชอบเรารู้สึกดีเมื่อเรานั้นได้ฝันถึง และเช่นเดียวกันมีอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าฝันร้าย ฝันและเรารู้สึกไม่ดีทำให้เรานั้นตื่นขึ้น เรารู้สึกไม่ดีกับความฝันอันนั้น ซึ่ง มีแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่ท่านนั้นได้ส่งเสริมให้เรานั้นได้กระทำ เมื่อเกิดความฝันเนี่ยท่านนั้นได้ส่งเสริมให้กับให้เรานั้นได้ทำอะไรทำอย่างไร ในแต่ละความฝันไม่ว่าจะเป็นการฝันดีหรือฝันร้ายก็ตาม ซึ่งในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวไว้ว่า หะดีษนี้ได้รายงานโดย ซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะฮูซะมิอันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนั้นได้ยิน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า อิซารออาอะฮัดุกุม อัรรุยา ยุฮิบบุฮา เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ฝัน นอนหลับและฝันเห็น สิ่งที่ยุฮิบบุฮา สิ่งที่เขานั้นชอบสิ่งที่เขานั้นเนี่ยรู้สึกดีหมายถึงเขาหลับและเขานั้นฝันเห็นในสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีงามฝันดีนั่นเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกต่อไว้ว่าให้เขานั้นได้กระทำอย่างไร ฟะอินนามาฮิยะมินัลลอฮิ แท้จริงความฝันอันนั้น ฝันดีนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟัลยะฮ์มะดิลลาฮะอะลัยฮา สิ่งแรก ที่เขานั้นเมื่อเขานั้นตื่นขึ้นหลังจากการที่เขานั้นได้ฝันดีแล้วเนี่ยเขาตื่นขึ้นให้เขานั้นทำการ สรรเสริญ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลยุฮวัลยุฮัดดิษบิมารออา สิ่งแรก ให้คนที่ฝันดีนั้นเนี่ยเมื่อเขารู้สึกตัวเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย ขอบคุณสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อความฝันอันนั้น และสิ่งถัดมาที่ให้เขาทำนั้นก็คือ วัลยุฮัดดิษบิมารออา ให้เขานำเอาเรื่องที่เขานั้นได้ฝันเนี่ยฝันดีเนี่ยนำไปบอก ไปบอกกับคนคนหนึ่ง ซึ่ง ได้มีหะดีษอีก รายงานหนึ่งได้บอกเอาออกบอกเอาไว้ว่าฟะลายุฮัดดิษบิฮิอิลลา มัยยุฮิบบุ ให้เรานำเอาเรื่องราวความฝันที่เป็นฝันดีเนี่ยนำไปบอกกับบุคคลใด นำไปบอกนำไปบอกกับบุคคลที่เรานั้นเนี่ย รัก บุคคลเราบุคคลที่เรานั้นรักเราชอบ ให้เรานั้นนำเรื่องราวความฝันอันนี้นั้นไปบอกกับเขา หรืออีกรายงานหนึ่งบอกเอาไว้ว่าให้นำเรื่องราว ความฝันอันนี้เนี่ยไปบอกกับผู้รู้ ไปบอกกับผู้รู้หรือบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องของการ ทำนายฝัน การทำนายฝันเช่นเดียวกันการทำนายฝันเป็น วิชาหนึ่งเป็นสาขาหนึ่ง ที่มีการ ศึกษาเล่าเรียนดังนั้นเนี่ยเมื่อเราฝันดีให้นำให้เรานั้นเนี่ยนำเอาเรื่องราวไปบอกกับผู้รู้ คนที่สามารถชี้แนะในสิ่งที่ดีงามกับเราได้ ไม่ใช่ว่านำไปบอกกับทุกคน ไม่ใช่ แต่ให้เรานำเอาความฝันดีอันนั้นเนี่ย ไปบอกกับผู้รู้คนที่เราไว้ใจคนที่ เขานั้นมีความสามารถที่จะทำนายความฝันได้ นี่เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกให้คนคนหนึ่งนั้นปฏิบัติเมื่อเขานั้นพบกับ ความฝันที่เป็นความฝันที่เขานั้นชอบฝันดี ต่อมา ในหะดีษได้บอกไว้ว่าวะอิซารออากอยรซาลิกะมิมมายักรอฮูฮู แต่เมื่อ เขา คนคนหนึ่งพบกับ ความฝันที่เขานั้นไม่ชอบ เขาฝันแล้วเขารู้สึกไม่ดีรู้สึกกลัวรู้สึกหวาดระแวง หมายถึงฝันร้ายคนหนึ่งฝันร้ายเขาต้องทำอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อไปบอกต่อไปว่า ฟะอินนะมาฮิยะ มินัชชัยฏอน แท้จริง ความฝันอันนี้เนี่ยมันมาจาก การ อ่ามันมาจากชัยฏอน ความฝันร้ายอันนี้มันมาจากชัยฏอน ดังนั้นให้เขาทำอย่างไรเมื่อคนหนึ่งพบกับฝันร้ายให้เขาทำอย่างไรฟัลยัสตะอิซบิลลาฮิมินชัรริฮา อ่าเมื่อเขานั้นฝันร้ายให้เขานั้นกล่าว อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ให้เขานั้นเนี่ย ขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮ์ให้รอดพ้นจากความเลวร้ายของฝันร้ายอันนั้น ฟัลยัสตะอิซบิลลาฮิมินชัรริฮา เมื่อเขารู้สึกตัวเขาฝันร้ายเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา อย่างแรกให้เขาทำที่ให้เขานั้นปฏิบัตินั่นก็คือ ขอความคุ้มครองอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากสิ่ง เลวร้ายของฝันร้ายอันนี้วะลายัซกุรฮาลิอะฮะดิน และอย่าได้นำเอาฝันร้ายอันนี้เนี่ยไปบอกกับคนหนึ่งคนใด ให้เรานั้นเก็บเอาไว้คนเดียว <coughs> อย่าได้นำเอาเรื่องราว ที่เป็นฝันร้ายเนี่ยไปบอกฟาอินนะฮาลาตะดุรรุฮู เมื่อเรานั้นไม่นำมันไม่นำฝันร้ายนี้ไปบอกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิด ความเลวร้ายอันใดเกิดขึ้น มันจะไม่เกิด ฟาอินนะฮาลาตะดุรรุฮู เมื่อเขาสามารถเก็บเอาไว้คนเดียวไม่นำเอาไปบอกเขานั้นเนี่ยจะไม่พบกับ สิ่งเลวร้ายอันนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอน นี่เป็นสิ่งหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำกับพวกเราเมื่อเกิดความฝัน ฝันดีให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ให้เราสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดฝันร้ายให้เรานั้นขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากความเลวร้ายของฝันร้ายอันนั้น นั้นเราจะเราสามารถบอกได้ว่า มารยาทเมื่อคนคนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนคนหนึ่งนั้นได้กระทำเมื่อเกิดฝันดีและฝันร้ายเนี่ยมีมารยาทบางอย่างมีสิ่งที่ สมควรที่จะทำเนี่ยบางอย่าง เมื่อเกิดฝันดี สามอย่างให้คน ให้คนคนนั้นได้ทำนั่นก็คืออย่างแรกคือสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่สอง ให้เขานั้น มีรู้สึกปิติยินดีดีใจรู้สึก ดีต่อความฝันอันนั้น อันที่สามนั่นคือ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า สิ่งสมควรสิ่งดีงามอาดาบสำหรับคนคนหนึ่งที่จะ ที่เขานั้นฝันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายเนี่ยมีบางอย่างมีอาดาบมารยาทบางอย่างให้เขานั้นได้กระทำถ้าเป็นฝันดีมีสามอย่างให้เขานั้นได้กระทำสิ่งแรกคือการ สรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่สองวะอัยยัสตับชิรอบิฮาให้เขานั้นรู้สึกยินดี ดีใจ รู้สึกดีกับความฝันอันนั้น ว่าอันที่สามอย่างที่สามและอย่างที่สามที่เขานั้นให้เขานั้นได้กระทำว่าอายะตะฮัดดะซะบิฮา ลากินลีมัยยุฮิบบุ ให้เขานั้นเนี่ยนำเอาความฝันดีอันนั้นเนี่ยความดีงามความฝันที่เขานั้นรู้สึกดีเนี่ยไปบอกกับบุคคลที่เขานั้นรัก ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้หรือคนที่มีความสามารถที่จะทำนายความฝันได้ อันนี้คือสำหรับคนที่ฝันดีคนที่ฝันร้ายให้เขานั้นกระทำหกอย่างด้วยกัน กระทำหกอย่างเมื่อเขานั้นเนี่ยฝันร้ายและเขารู้สึกตัว ตื่นขึ้นมาอย่างแรกอายะตะอาวะซะบิลลาฮิมินชัรริฮา ให้เขานั้นขอความคุ้มครอง อาอูซุบิลละห์ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากความเลวร้ายของมันวะชัรริชชัยฏอนและอย่างที่สองให้พ้นจากความเลวร้ายของชัยฏอน วะอัยยัตฟุละฮีนะยะฮุบบุมินนามิฮิอันยะซาริฮิซะลาซัน อย่างที่สามให้เขานั้นได้ทำการเหมือนกับ การถ่มน้ำลาย เมื่อเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา รู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อเขาฝันร้ายให้เขาทำนั้นก็คือ ถ่มน้ำลายไปทางด้านซ้ายมือของเขาสามครั้ง อ่า สามครั้งด้วยกัน เมื่อเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นในยามค่ำคืน นี่เป็นอย่างที่สามอย่างที่สี่วะลายัซกุร ฮาลิอาฮะดินอัสลัน และอย่างที่สี่คืออย่าได้นำเอาเรื่องราวความฝันร้ายอันนี้เนี่ยไปบอกกับคนหนึ่งคนใด ให้เขานั้นเก็บไว้คนเดียวและมันจะไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับเขาได้ อย่างที่ห้าวะอัยยะตะฮาวะละอันญัมบิฮิอัลลซีกานะอะลัยฮิอย่างที่ห้าสำหรับคนที่ฝันร้ายที่เขานั้นได้กระทำนั่นก็คือให้เขานั้นเปลี่ยน เปลี่ยนท่านอนของเขาสมมุติว่าเขานอนตะแคงขวา ให้เขานั้นเปลี่ยนท่าหันไปทางด้านซ้าย เปลี่ยนจากท่าเดิมที่เขานั้นเคยนอนจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ห้าที่เขานั้นสมควรที่จะทำและอย่างสุดท้ายอย่างที่หกวะอัยยุซัลลียะถ้าหากเป็นไปได้ เมื่อเขารู้สึกตื่นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยฝันร้ายให้เขาทำการละหมาดขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจาก ความเลวร้ายความชั่วร้าย ให้ความเลวร้ายความฝันอันนั้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับตัวเขาให้มันห่างไกลจากตัวเขาให้ได้ ดังนั้นเนี่ยมันมีแบบอย่าง มันมีแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นได้กระทำ ซึ่งบรรดาอุลามะบรรดาผู้รู้ได้อธิบายเอาไว้ในหนังสือ ให้เรานั้นเนี่ยเข้าใจอย่างง่ายดายให้เรานั้นเข้าใจอย่างง่ายเป็น step เป็น step เป็น วิธีการหนึ่ง สอง สาม อย่างเช่นเรื่องราวของความฝัน สำหรับบุคคลที่ฝันดีให้เขานั้นทำสามอย่าง และสำหรับบุคคลที่ฝันร้าย รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาให้เขานั้นทำหกอย่าง ดังนั้น นี่เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นได้ บอกให้เรานั้นได้เข้าใจและนำสู่การปฏิบัติ สุดท้ายนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้น พบกับความรู้ที่มีบารอกัตความรู้ที่ยังประโยชน์ สามารถนำสู่การปฏิบัติได้ และนำสู่การเผยแพร่ เพื่อความสำเร็จของเราทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม